สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Kate Ozmen's Kitchen อีกแล้วนะคะ วันนี้เกดก็จะมาชวนทุกคนทำอาหารอีกแล้วค่ะ อาหารของเกดนะคะ ก็จะเป็นอาหารง่ายๆเนาะที่ทำกินในบ้านในครอบครัวนะคะ วัตถุดิบก็มีทั่วไปเลยนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือผ้ากันเปื้อนตัวนี้นะคะ ผ้ากันเปื้อนที่แม่สามีทำให้ นะคะ นี่ต้องใส่นะ จะได้ทำกับข้าวอร่อยขึ้นนะทุกคน <laughs> จริงๆแม่ถักให้มา2ปีแล้วนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ใส่ เห็นไหมมันเข้ามากเลย <laughs> อ่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นปลาอบนะคะ ซึ่งสูตรเนี่ยก็จะเป็นสูตรของตุรกีนะคะ วันนี้สลิมอยากกินเนาะ ซึ่งปลาวันนี้นะคะ เกดก็จะใช้ปลานิลนะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยสลิมชอบกินปลานิลนะทุกคน เป็นปลาที่แบบเขาโปรดที่สุดเลยที่ไทยนะคะ เกดก็ใช้2ตัวนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาบั้งปลากันก่อนค่ะทุกคน โอ้หลุดมือ มาตัดครีบนะคะให้สวยงามเนาะ แล้วก็บั้งค่ะ เราล้างปลาทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เอามาเรียงใส่ถาดอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะอบนะคะ อาหารตุรกีก็คือใช้เตาอบกันเก่งเวอร์มาก เราก็ล้างผักทำความสะอาดนะคะ ผักที่เราจะย่างกับปลาเนี่ย แล้วเราก็หั่นนะคะ วันนี้เกดใช้ฟักทองนะคะ แครอท มันฝรั่ง มะเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ ฟักทองก็คือทั้งเปลือกเลยค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือก อันนี้มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ เกดก็จะไม่หั่นนะคะ ส่วนลูกใหญ่ก็หั่นครึ่งหน่อย แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ เครื่องแน่นมากค่ะวันนี้ ถาดมันเล็กเกินไปหรือเปล่า โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำซอสที่เอาไว้ราดปลานะคะทุกคน ใส่พริกป่นปาปริก้านะคะ เกลือนะคะ พริกไทย ออริกาโน่นะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำมันพืชนะคะ 2ช้อนนะคะ แต่ว่าสูตรตุรกีจริงๆเนี่ยจะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แต่ว่าเกดจะใส่นะคะ เพราะว่าเกดว่ามันหอมดีนะคะ เสียงสั่นนะคะ เพราะว่าเขย่าขวดซอส <laughs> นี่นะคะ อันนี้เราก็จะได้น้ำซอสสำหรับ เอาไปย่างนะคะ สีสันหน้าตาน่ากินมากนะเนี่ย หอมนะคะ ใส่อเมริกาโน่ด้วย เอ้ย <laughs> เอาน้ำมันกาแฟ ใส่ออริกาโน่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาซอสเนี่ยมาทาบนปลานะคะทุกคน ให้ทั่วๆนะคะ พริก2ด้านเลยนะคะ ทาให้น้ำซอสมันซึมๆเข้าไปในร่องที่เรากรีดตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน มันจะได้แบบว่าเข้าเนื้ออะไรด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสไลด์มะนาววางบนเนื้อปลานะคะทุกคน ปกติเดี๋ยวเขาก็จะใส่เป็นเลมอนแหละลูกสีเหลืองๆนะคะ แต่ว่ามะนาวก็หอมอร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็บนผักนะคะ เราก็โรยเกลือนิดหน่อยเพื่อให้ผักเขามีรสชาตินะคะ แล้วก็น้ำมันนิดหน่อยนะคะทุกคน ไม่ต้องเยอะนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเข้าเตาอบค่ะทุกคน มาเลย เตาอบเนี่ยเราก็จะวอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ วอร์มเตาให้เตาร้อนประมาณ 15 นาทีนะคะ เกดก็อบที่ไฟ 200 องศานะคะ ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ปลาที่เราอบไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาเปิดออกพร้อมกันแล้ว อ๋อ ร้อนมาก อันนี้ก็คือร้อนๆออกมาจากเตาอบเลยนะคะทุกคน เกดย่างฟักทองเยอะเพราะว่าลูกชายคนเล็กนะคะแบคายชอบกินฟักทองนะคะฟักทองนึ่งฟักทองย่างอะไรเงี้ยแครอทผักอะไรเงี้ยเขาชอบกินนะคะก็เลยนึ่งเผื่อเขาเยอะหน่อยนะคะ แต่เกดจะมาชิมปลานะคะทุกคน โอ้เนื้อนุ่มมากปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่สลิมชอบมากๆเลยนะคะ อร่อยแบบไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยนะคะทุกคนเพราะว่าปลามันแบบอร่อยแล้วอะทำน้ำซอสมันอร่อยแล้วนะ พอเอามาย่างแบบ มันเข้ากันมากนะคะ ฟักทองหวานมาก ฉ่ำมากในแบคายกินได้แบบ 2-3 ชิ้นเลยนะวันนี้นะคะเกดก็มาชวนทุกคนทำปลาย่างนะคะย่างในเตาอบเนาะจริงๆใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ คือที่ตุรกีอ่ะปลาส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นทอดหรือไม่ก็จะอบในเตาอบแบบนี้นะคะเขาจะไม่ต้มเขาจะไม่นึ่งเหมือนบ้านเราเนาะแล้วเขาก็จะไม่ได้ใส่เครื่องเทศอะไรเยอะเหมือนบ้านเราบ้านเราเวลาทำเมนูปลาก็จะมีแบบข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมอะไรค่อนข้างเยอะเนาะเพื่อดับคาวแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้คาวนะคะทำแบบเหมือนตุรกีมันก็อร่อยนะคะทุกคนอร่อยอีกแบบหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากลองไปทำเนี่ยก็ไปทำดูแล้วก็ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยส่งมาบอกเกดด้วยนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเมนูที่จะไปทำให้ที่บ้านทานเป็นมื้อเย็นนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากช่องเกดโอสแมนคิทเช่นไว้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้เกดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เกดลงคลิปใหม่ๆนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย